สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ออมม่าchannel นะคะ ปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ส่วนหมวยนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะวันนี้นะคะหมวยจะมีของมาลองกันค่ะ นั่นก็คือ sis to sis HYA Matte Foundation ตัวนี้นะคะ สีที่หมวยได้คือสี สอง เอ็น นะ นี่ตัวนี้เลย sis to sis ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าเขาผสมผสานไฮยาลูรอนบริสุทธิ์นะคะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วยังมีวิตามิน E วิตามิน C นะคะบำรุงผิวให้ดูเนียนเด้งฟูนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติเนาะ และตัวนี้นะคะ ปกปิดอย่างแนบสนิทนะคะ ไม่ตกร่องคุมมันกันเหงื่อกันน้ำนะคะ ตลอดวัน สีไม่หมองไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะ ตัวนี้ และยังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันนะคะหลังจากแกะออกมานะคะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ สีที่หมวยได้คือสี เอ็น สอง นะคะ เขาบอกว่าเป็นผิวขาวเหลืองนะ นี่ เนื้อรองพื้นของเขาจะข้นๆนะคะ แต่ก็มีความเหลวนิดนึงนะคะ เนื้อรองพื้นเขาจะแบบไม่เหนียวไม่ข้นนะคะ ทาที่หน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับผิวขาวเหลืองเนาะนี่นะคะก็เป็นครึ่งหน้าที่หมวยลงรองพื้นนะคะ และครึ่งหน้าที่หมวยไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ สังเกตได้ว่าผิวจะแบบออกขาวเหลืองจริงๆนะคะ ส่วนข้างนี้ก็ยังแดงๆนะคะ ปกติผิวหมวยจะเป็นผิวแบบจะออกแดงๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกข้างนึงนะคะ หมวยจะลงด้วยเจ้าฟองน้ำตัวนี้นะคะหมวยให้ดูฟินิชทั้งหน้านะคะ ว่าเป็นยังไงใกล้ๆนะคะ อ่ะมาดู finish ใกล้ๆอีกทีนะคะ ก็คือเหมือนรู้สึกว่าตรงหน้าแก้มนะคะ พวกรอยเอ่อรูขุมขนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเบลอได้ บ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเบลอกลบจนแบบไม่เห็นรูขุมขนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ยังสามารถเห็นได้นะ สีที่หมวยได้มาคือสีขาวเหลืองนะคะ เอ็น สอง เนาะ สีก็ออกค่อนข้างเหลืองเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวหมวยนะ อ่ะ สีมันก็จะเหลืองนะคะ ความเนียนแบบว่าให้เลยอะเพราะเนียนมาก เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหลังจากใช้รองพื้นของ sis to sis ตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ สีของเขาจะเป็นสีขาวเหลืองนะคะ และก็สีที่หมวยได้มาคือ เอ็น สอง นะคะ มันมีในเซเว่นแค่สีเดียวอะหมวยก็เลยเลือกสีนี้มานะคะ มันก็จะดูเหลืองกว่าตัวหมวยนิดนึงนะคะ แล้วก็ความปกปิดนะ หมวยว่าเขาบิวได้อะตอนแรกถ้าลงแบบบางๆก็เนียนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบปกปิดแบบรอยฝ้ารอยกระอะไรเงี้ย บิวหลายๆครั้งนะคะ มันก็สามารถปกปิดได้นะ สังเกตว่าแบบรอยฝ้ารอยกระของหมวยตรงเนี้ย มันจะแบบเห็นได้น้อยมาก น้อยจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วน ปกปิดรูขุมขนนะคะ ก็เบลอได้นิดหน่อยนะคะ ยังเห็นรูขุมขนของตัวเองอยู่นะ finish ที่ได้อะเกือบจะ matte เลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความแบบความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ไม่ matte ไปเลย ไม่ matte แบบแห้งๆ ไม่ทำให้ อ่ะ เรามาดูตรงหน้าผากที่หมวยจะมีปัญหากันนะคะ ถ้าสมมุติว่ารองพื้นมัน matte แห้งกรังมากเนี่ย หน้าผากหมวยจะย่นเลยนะ เพราะว่าปกติหมวยจะมีริ้วรอยเส้นเล็กๆอ่ะ ตรงหน้าผากนะ จะเห็นได้ว่าตรงหน้าผากหมวยมันไม่ได้ย่นนะ แล้วก็ตรง ตา ตานี่สำคัญมากเพราะว่าหมวยเป็นคนตาฝั่งเนี้ยเหี่ยวไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็นอนดึก แล้วก็มันจะมีรอยดำรอยคล้ำอะไรอย่างนี้นะ จะสังเกตได้ว่าตรงตาเนี้ยก็จะไม่มีรอยเส้นๆออกมานะคะ ไม่ตกร่องตรงตานะ ตรงนี้ก็เหมือนแบบมันซอกซอนได้ดีอ่ะ เออ มันแบบ coverage ได้ดี มัน cover ได้ดีนะ สำหรับตัวนี้ตอนนี้นะ หมวยยังชอบนะคะ แล้วตัวนี้นะคะมีกลิ่นน้ำหอมนะคะ อ่อนๆนะ สำหรับใครที่แพ้น้ำหอมหรืออะไรเงี้ยอาจจะใช้ไม่ได้นะ แต่ตัวเนี้ยมีกลิ่น แต่ว่าไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบแรงแรงจนรบกวนจมูกนะคะ ตอนทารู้สึกว่ามันมีนะ แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันหายไปแล้วนะคะ finish ก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายระหว่างวันมาให้ดูนะ จะพยายามจริงๆ จะพยายามไม่ลืมนะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าใช้แล้วดีหรือเปล่านะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้ววันนี้รู้สึกชอบผิวตัวเองมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราใช้เอ่อ รองพื้นของ sis to sis ไปนะ รู้สึกว่าชอบผิวมากเลย ผิวสวยมากเลย ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นความเนียนใสหรือว่าเป็นธรรมชาติหรือเปล่านะ แต่ว่า มันสวย สวัสดีค่ะตามสัญญานะคะ หมวยก็จะมาอัปเดตหน้านะคะ แล้วตอนนี้ก็ใส่แมสเนาะ ก็อยากจะมาทดสอบว่าเออมันติดแมสหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าหมวยไม่ได้ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยแบบใส่ใส่เฉพาะตอนออกจากบ้านอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยว ทดสอบให้ดูนะคะ ก็กดกดลงไปเนาะ เมื่อเช้าที่ใช้ sis to sis นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าติดออกมาบางส่วนนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าที่ผ่านไปแล้วประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ลิปก็แบบยังไม่ได้เติมเลย เพราะว่าเมื่อกี้ยุ่งมากนะคะที่บ้าน เอ่อ นี่สภาพหน้าก็ประมาณนี้นะ หมวยว่า sis to sis ตัวเนี้ยคนผิวที่เข้มกว่าหมวยอะต้อง love มันแน่ๆเลย เพราะว่าหมวยรู้สึกว่าเนื้อมันดีนะ แต่ว่าเออหมวยไม่ชอบสีนิดนึง เพราะว่าสีมันจะเข้มกว่าสีตัวหมวยนิดนึงนะ มันก็เลยจะได้ประมาณนี้นะคะ แต่คือแบบ ชอบชอบเนื้อชอบ texture ชอบผิวที่ได้นะ แต่ว่าสีแบบแอบนิดนึงติดนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวแปดชั่วโมงนะคะ จะมาอัปเดตให้อีกทีค่ะ ฮัลโหลมาอัปเดตนะคะ เมื่อกี้บอกว่ามันไม่ค่อยติดแมสใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าหมวยใส่นานไม่พอนะคะ ตอนนี้ใส่ประมาณ
มีตังค์ด้วย
สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูนะว่าติดแมสหรือเปล่า อ่า มีคราบอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้แบบออกมามากมายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามีคราบนะ ก็ทดสอบให้ดูตอนนี้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะนะคะ สภาพหน้าหลังจากเจ็ดชั่วโมงครึ่งหมวยว่ามันดีมากเลยนะ ปกติหมวยใช้แล้วแบบว่าจะเป็นคราบตรงจมูกแบบชัดเจนนะ ช่วงนี้นะหมวยรู้สึกว่าเออไม่เป็นนะ ทั้งๆที่มันเป็นหน้าหนาวหน้าหมวยแห้งมากนะคะ ก็ไม่เป็นเออเลิศอยู่นะทุกคน ตินิดนึงก็คือโทนสีนั่นแหละมันแบบ ดูอย่างนี้ดูดูจากไฟอย่างนี้นะคะ มันจะแบบดูเอ้ยดูไม่เห็นเหลืองเลยแต่ว่า ตัวจริงๆมันเหลืองมากเลยทุกคนมันเหลืองแบบ คนขาวเหลืองๆอะเอออืมประมาณนั้นนะคะ พวกแบบ ปกปิดนะคะก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คือตัวรองพื้นเขาสามารถบิ้วไปได้เรื่อยๆอะแล้วก็ไม่ทำให้ดูหนาจนแบบ เหมือนโบกเหมือนฉาบอะทุกคนมันแบบหนาแล้วดูผิวสวยอะตัวนี้หมวย confirm นะว่ามันดีหมวยชอบนะคะณจุดนี้วันนี้ ก็มารีวิวให้ดูสั้นๆประมาณนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ